สวัสดีค่ะท่านผู้ช
สวัสดีค่ะ
ม สวัสดีนะคะ วันนี้เจอกับเราอีกแล้วที่ปูนัทลัดทุ่ง
ปูนัทลัดทุ่ง
วันนี้เราจะพาลัดทุ่งไปทำอะไรบ้างคุณมาริกา
วันนี้เราจะใส่ปุ๋ยต้นไม้แล้วก็เติมดิน
เติมดิน ส่วนพี่ใช้เวลาว่างนะคะ ช่วงเที่ยงเที่ยงกับช่วงเย็นหลังเลิกงานเนอะก็วางแผนไว้ว่าจะ ทำการเปลี่ยนกองอันใหม่ แล้วก็ ล้างตู้ปลา ก็จะมีที่ต้องล้างก็จะเป็นตู้น้องปลาปอมปลาดัวหรือน้องปอบเป็นชื่อเล่นของพี่ แล้วก็ ตู้ปลาทองปลาทองที่จะดูก่อนว่าเช็คกระจกแล้วกรองมันจะทำงานได้ดีไหมถ้าทำงานได้ดีก็ยังไม่เปลี่ยนน้ำแต่ก็ไม่แน่อาจจะล้นน้ำเปลี่ยนสัก
ปลาทอง
70% อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
ล้นน้ำไม่ได้ต้องเปลี่ยนน้ำ ไม่เหมือนตู้ไม่เหมือนบ่อข้างนอกอันนี้ถ้าล้นน้ำหก
แล้วก็มีการ ใส่ยารักษาปลาคาร์ฟด้วยนิดหน่อยนะคะใน EP นี้นะ ก็เดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันนะคะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้ก็คือต้องขัดตู้ใหม่หมดเลย แล้วก็ต้องเปลี่ยนน้ำ100%เลย เพราะว่าอันนี้มันเป็นปลาปอมเขาจะเป็นปลาที่มีเมือกเยอะ ถ้าเกิดเราไม่ได้เปลี่ยนหลายๆวันอะจะมีเมือกติดขอบตู้ ติดตามพื้นตู้เนาะ ก็เลยจะต้องทำการเปลี่ยน 100%แล้วก็เปลี่ยนกองใหม่ที่ให้ดูเมื่อกี้ ให้เปลี่ยนตัวนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยเนาะ
อันนี้ก็เดี๋ยวพี่จะประกอบตัวนี้นะเข้ากับชุดกรองที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้อันนี้เป็นทางน้ำลง อันนี้จะเป็นทางน้ำขึ้น น้ำขึ้นเราก็จะสอดเข้ามาอย่างนี้แล้วก็จะบิดทางนี้เนาะ ก็คือทั้งหมดอาจจะต่อโดยไม่ใส่กาวนะคะ ไม่ใส่กาว เพราะว่าถ้าใส่กาวอ่ะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเวลาที่แบบเฮ้ยเราอยากจะเปลี่ยนเราอยากจะย้ายอะไรแบบเนี้ยก็จะมีปัญหา ทีนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปเอาท่อสี่หุ่นมาก่อน เดี๋ยวพี่หยิบท่อสี่หุ่นมาแล้ว
ใครส่งอะไรมาให้นะ
อะโวคาโด
โอ้ยดีสิ ใครส่งมาให้เนี่ย
สั่งค่ะ
อ้าวมันก็มีคนส่งมาให้
แล้วก็อันนี้คือสั่งมาบ้านนี้แล้วเดี๋ยวไปแบ่งป้าแล้วก็มี สั่งไปให้แม่ด้วย
หมายถึงว่าไปส่งที่แม่เหรอ
ใช่ เหลืองแล้ว
โอเค ก็ให้ดูไปก่อน
อุ้ยปลาสะแดกสะแดกสะแดกแล้ว
ไม่พี่เอาน้ำใส่ใหม่แล้วไง
โอ้
เราก็จะกลับมาที่พี่นัทนะคะ ตอนนี้พี่นัทเอาน้ำใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะ ตอนนี้ปลาก็จะตกใจหน่อยๆ เดี๋ยวเราปิดตัวปั๊มน้ำออกก่อน ให้ปลาเขาได้น้ำแป๊บนึงเดี๋ยวเขาตกใจตาย <laughs>
ค่ะคนพวกปลาให้เข้าไปในที่เขาดูดนะเอ้ยขี้ปลาพี่
ตอนนี้พี่ทอรี่ก็จะลงไปในบ่อปลาด้วยทอรี่หนูไปยุ่งอะไรกับปลาฮะ ทอรี่ อยู่ไปยุ่งอะไรกับปลาอยู่ไปยุ่งอะไรกับปลา
นี่เราก็จะดูดขี้ปลาไปได้ด้วยนะแต่คือยังคงหลงเหลือค้างอยู่นะคะยังค้างอยู่แล้วก็จะค่อยๆดูดออกเพื่ออะไรเพื่อให้น้ำใหม่ที่เปลี่ยนไปสะอาดที่สุด โอเคตอนนี้น้ำก็ได้ในระดับที่พี่พอใจแล้วนะคะสิ่งต่อไปที่ต้องติดกลับเข้าไปก็คือบ่อปลาไม่มีหลอดไฟแล้วมันจะใส่อะไรได้ยังไงใช่ไหมฉันก็คือจริงๆตู้นี้เป็นตู้ที่มีฝานะแต่ว่าไม่พอใจเรื่องของกรองก็เลยเอาฝาออกไป
ตื่นเต้นกันจัง
นี่ปลาตื่นเต้นนะ นี่เราเปลี่ยนน้ำเสร็จแล้วน้ำใสจ๋องแจ๋งเลย แล้วก็กรองใหม่ก็ดูที่ว่าจะทำงานได้ดีนะคะ น่าจะไม่มีปัญหาใดๆนะ ก็ตอนนี้พี่ทอก็จะมาหาเลือกกินปลาตัวใดตัวหนึ่ง ชอบมาก ชอบยืนจ้องปลามาก ครูมะลิ
ครับ
ปิดน้ำให้ด้วยที่ล้นปลา เดี๋ยวพี่ต้องไปทำงาน โอเคไหม
อ่ะ รถไปปิดเลยปะ
ปิดเลยก็ได้ เดี๋ยวจะได้ใส่ยา
โอเค
ค่ะ อ่ะ ไป
ทำไม
ไปไหนอะ
ไปปิดน้ำไง
ไม่ ตัวล่างอะไปไหน
ตัว ตัวล่างตามตลอด มอลลี่สำรวจถอดสาลาย
ไหน ไหนสาหร่าย
นะแข้งเนี่ย
<laughs> เฮ้ย ทำไมมันเป็นสีเนี้ย สาหร่ายติดเหรอ
เออ
<laughs> น่าจะมีที่หนวดด้วยนะ ดูแก๊งจุ่มมุมนะ แก๊งจุ่มมุม กินเก่ง หิวตลอด นั่นๆๆจะกินเม็ดโฟมอีก ไม่ใช่ข้าว ไม่ใช่ข้าว หนูมาดูลูกหนูเนี่ย
จุ่มบุ๋ม
อีจุ่มบุ้มสองตัวมันจะกินเม็ดโฟมให้ได้เลย
<laughs> เดี๋ยวมันก็ถุยออกถ้ามันไม่ใช่อาหารนะ
นะแล้วดูพุ
คง
งเต่งว่ายน้ำจะไม่ลงไม่ได้แล้ว
เหมือนจะว่ายลงมา
อีกสองตัวไปไหนสีส้ม
ที่อยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งอยู่ใต้น้ำตก
อยู่ตรงนู้นเหรอ อ๋อนั่นน่ะอยู่นั่นน่ะทั้งคู่มั้งใช่ป่ะ นั่นน่ะเขาว่ายไปด้วยกันอยู่นะ
ก็พวกนี้มาอยู่นี่มันก็โดนไล่ไปนู่นหมดเลย
เมื่อกี้พี่ใส่เกลือมันตกใจมาอยู่นี่ เสือสุมาตาสั้นของเรา น่ารักไหม ดูสิ พุงคุณเขาจะแตกอยู่แล้วเนี่ย พุงคุณเขาจะแตกแล้ว แล้วเป็นปลาที่แบบว่า ถ้าเห็นคนนะ จะมาหา จะแบบหิวหิว หนูหิว หนูหิว อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่ต้องหิวแล้วล่ะ ให้อาหารปลาแล้วก็ใส่อาหารปลาไปแล้วก็ลืมปิดนะคะ หมดเลยจ้า ทั้งถุงจ้า กองอยู่ตามตู้พื้นเต็ม ส่วนน้องปอบของเราทั้งหลายนะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดตู้ปลาที่เลอะๆ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นกองตัวใหม่ที่ทำมาแล้วก็ใส่ก็คือได้ผลดีมากเลยนะ น้ำใสจองแจงเลย เห็นไหม ใสแจ๋ว ใสแจ๋ว
บอกว่าดีกว่าอันนั้นก่อนหน้านี้เพราะว่าตอนที่ช่วงที่ทำอ่ะพอเปลี่ยนอันจากอันเก่าที่มากับตู้ใช่ไหมน้ำมันเป็นสีขาวๆขุ่นๆอ่ะ เออ
มันกองมันไม่เข้าที่สักที
ใช่แต่อันเนี้ยคือมันดีตั้งแต่ครั้งแรกไงโอเค
แปลว่าโอเค แสดงว่าพี่นัทไม่ใจร้อน
อ่า
เพราะว่าอันที่แล้วพี่นัทใจร้อนซิลิโคนยังไม่ค่อยแห้ง
อืม ใช่แล้วก็พังด้วยมีมันแตกใช่ไหม
<laughs> ทำหัก
เออ
ไอ้น้ำใส่น้ำยาประสานไม่ค่อยดี เป็นการเล่นอะคริลิกครั้งแรกในชีวิตนะ ก็เลยยังไม่มีความเก่งเท่าไหร่
หลายๆอย่างจะเป็นชิ้นแรก
ชิ้นแรกและชิ้นเดียวด้วย
<laughs> ใช่อย่างเช่นนู่นน่ะโครงไม้เลื้อยเอ่ย
อะไร อ่ะดู
ตู้แคคตัสเอ่ย
โครงไม้เลื้อยอันนี้นะคะ ก็คือไปซื้อเหล็กเส้นมาเพราะว่าถ้าสั่งมาก็แพง เราก็เลยไปซื้อเหล็กเส้นมา <laughs> แล้วก็มาทำเชื่อมก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กของเราเองหลังจากที่ใช้แม่เหล็กเช็ดตู้นะ เช็ดไปแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้กองเขาทำงานแป๊บหนึ่งก็กลับมาน้ำใสเหมือนเดิมแล้วไม่มีอะไรติดที่กระจก
เมื่อเช้าให้อาหารแล้วใช่ไหม
ให้อาหารแล้ว
เห็น เห็นขี้ที่ติดอยู่กับลูกบอลปะ
อันนั้นไม่ใช่เชือกนะจ๊ะ อันนั้นคือขี้หนูเองขี้หนูเอง
ยาวมากอะ
คือปลาทองเป็นอะไรที่แบบ กินเก่งอื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายเลยต้องเอาแก๊งริวกินไปอยู่กับธรรมาสบะในบ่อปลาคาร์ฟนะคะ เพราะว่ากองของบ่อปลาคาร์ฟใหญ่มากเนาะ
แล้วถ้าจากอันนั้นอะแล้วเป็นตัวเลขอะคือมันดีแล้ว เราก็ทำหนึ่งเราเองได้ มันคนละระดับ อะไรคนละระดับไม่ใช่อันนี้นะคือหมายถึงว่ามันสูงต่างกันอ๋อนึกว่าแบบเรามีคนละชั้นไม่ใช่ ส่วนบ้านนี้ปลาหายไปแล้วสงสัยจะไม่รอด
วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยต้นไม้กันนะคะ ค่ะไม่ร้อนเลย ทั้งที่ฝนตกนะ แดดก็ไม่มี แต่ว่าตอนวันนี้เป็นโอกาสดีคือมันไม่ร้อนมากไม่มีแดดเราก็เลย มาเติมดินต้นไม้แล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะ อ้วนทำอะไรอ่ะ อ้วนดูปลาเหรอ หืม อ้วนนั่งดูปลาเหรอ อารมณ์ชิลๆของอ้วนนะ อ้วนชอบปลาอ้วนนั่งดูปลา
Hello everybody ตอนนี้ก็มืดแล้วนะจ๊ะ หน้าน่ะ หน้าเรามืดแล้วนะจ๊ะ
งานยุ่งมากจ้ะ
ยุ่งมากจ้ะ แต่เราต้องไปไหนจ๊ะ
ไปซื้อข้าวไก่ให้ป้าจ้ะป้าโทรมาทวงเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน
ไม่รู้ว่าไปถึงร้านขายข้าวไก่ <coughs> จะปิดหรือยังรถดันติดอีกในซอยนะคะ
ใช่ไม่เพราะวันนี้ฝนตกด้วยไงตกนานด้วย
อ๋อ เออ นี่ก็แบบรีบรีบเลิกงาน6
อืม
โมงก็คือรีบออกมาสุดฤทธิ์เดี๋ยวค่อยกลับมาทำต่อ
อือฮึ
แล้ววันนี้คุณมารีทำอะไรมั่งอยู่บ้าน
วันนี้ ใส่ ปุ๋ยต้นไม้แล้วก็เติมดินในกระถางแล้วก็แบบเหมือนตัดเอาหลักไปปักต้นเชอรี่อะแบบกิ่งมันโค้งลงอะแล้วให้มันชูขึ้นหน่อยอะไรอย่างนี้
เหมือนพี่เลยพี่ก็เอาไม้ลักไปปักขี้เลนเหมือนกัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ โอเคก็ วันนี้ปูนัทลัดทุ่งก็จะขอลากันไปลากันในรถนี่แหละเพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้องไปยุ่งอีกหลายอย่างนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ เราสวัสดีนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย